สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะหอดแล้วหอดแล้วพี่น้องหอดที่หลังมูนะคะ เพราะว่า มื้อเช้านี่ ตึงจอดนอนค่ะพี่น้องง่วงนอนแห้งนะคะ แล้วก็หลงทางอีกค่ะพี่น้องค่ะก็เลยบ่ทันพิธี ยกเสาเอกเสาโทบ้านอีหลาซ้ำ เลยบ่ทันพิธียกเสาเอกเสาโทบ้านลูกสาวอุ๋งอิ๋งซ้ำพี่น้องป๊าดเสาแม่ สะออนแท้ เสา29ต้นนะคะพี่น้องค่ะ มันก็สวยคักแล้วเนาะพี่น้อง สวยแห้งแล้วก็พวกหนูสิมาฮอดนะคะ โอ้ยจะว่าไทยพี่น้องเพิ่นกลับเบิดแล้ว พ่อหวัดดีจ้า
เพิ่งมาถึงเหรอ
พ่อกลับแล้วบ่
ครับอาบน้ำก่อน
โอ้ยทั้งหลงทางจ้าพ่อ เพิ่นเมื่อฮีจากแล้วพี่น้อง
ไอ้ถามหาเขาโหลดถามหาเขาบ่หูว่าหูกันถามหาเขาเขาขึ้นกันถามหาพ่อเขากันอะไร
โอ้เสร็จพิธีเรียบร้อยนะคะ ว้าว
อยู่ข้างหัว
ได้อะไรอ่ะ มาแล้วแม่จินเพิ่งถึง
พ่อต้นนะจ๊ะ
พอตนกำลังยางถ่ายคลิปมา <laughs> ว้าว ยินดีด้วยนะคะ ลูกสาว ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ
คันเขาห้องมันสิเหี่ยว
มาแล้วพี่ต้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง
หลงทาง แม่จินก็พอตนหลงทาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปค่ะ สวัสดีสุขคนด้วยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสุขคนจ้า มาจ้าอยู่ในรถจ้า
มาที่ไหนนอนสิมาอยู่ไหนนะ
ไม่มาไม่ได้แล้ว
ก็จอดนอนครับไม่ไหว
ต้องหลงทาง
จอดนอน
ในรถ
แต่ว่ามีมาบ่ทันครับ
แล้วจะตัวมีโบอะไรมาโกนหมูมันเหงานอนอยู่
แล้วฝ่าวมาได้โบ
ถ่ายคลิปก่อนหมู่
ไปแล้วบอพี่โบไปแล้วบอ
ไปแล้ว
เขาโฮมเขาโฮม
พ่อไปกินเขาก่อน
จ้า
กินเขาก่อน
จ้าจ้า
ทีหลังแต่ก็ยังมา
มาทีหลังแต่ก็ยังมาไม่ทันแต่ก็ยังมาค่ะ
ตั้งใจว่าสิมากับครับนี่ละ แต่ว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้าแม่
ก็เลยนอนจอดนอน
โอ้ยจอดนอน
เด้ออาเทียม
อ้าวบรรยากาศบ้านอีหลานะคะ บอสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า <laughs> โอ้บอสกำลังยิงขับบอมบามเลยสวัสดีพี่สุค่ะ
กินย่างกิน
ใหญ่กินยัง
กินแล้วขอบคุณ
จ้าจ้าบอสจ้า บรรยากาศ แม่ครัวค่ะพี่น้อง
ห่วงแห้ง
สวัสดีจ้า พี่น้องขอบคุณ100 กิโลนะคะ พี่น้องเพิ่นกลับไปหลายเติบแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ครัวทุกคนนะคะ ตุ่มโฮมกันค่ะพี่น้อง ซอยกันคนละไม้คนละมือนะคะ กินข้าวเสร็จก็เป็นอันเสร็จพิธีกับเก็บของซะแล้วพี่น้องปัตตานี แนวใดเหลืออยู่เหลือกินกะห่อไปสู่ผู้อยู่บ้านกินนะคะ นี่ละบุญบ้านเฮา บรรยากาศบ้านน้องนะคะ มื้อนี้บุญบ้านเฮาค่ะพี่น้องยิ่งใหญ่นะคะ คนมาหลายค่ะ แต่ว่าน้องจีนมาไม่ทันตอนคนเยอะๆนะคะ พี่น้องเพิ่นกลับไปแล้วนะคะ
ขอบคุณมันนี่หัวอยู่ในบางจุด
อีลาได้นอนไปนี่ ได้นอนแล้วเนาะ งีบแล้ว ขวดยัง
ใส่
ใส่ไปเถ่าใส่
ใส่ไม่เท่า โอ้ย
โอ้ยก็เห็นลูกก็เห็นแม่เฒ่าค่ะ เนี่ยเพิ่นเห็นแม่เฒ่าเพิ่นมาได้แม่เฒ่าเพิ่นพี่น้อง
เออเห็นแม่เถ่าก็ไม่แห้งเนาะ
นะ
เอานี่ก่อนคุณนี่ก่อน
ไปเดี๋ยวผม
นี่ล่ะอ่านขอความแม่เอากัดให้แน่ลูก อ่านดังๆเลย
ขอแสดงความยินดีลูกสาวหลาอุ๋งอิ๋งแม่น้อยพ่อเอก ในวันพิธีมงคลได้ฤกษ์ลงเสาเอกของบ้านหลังแรกในชีวิตของลูกสาว ขอให้ลูกประสบแต่ความสำเร็จความเจริญมั่งมีสีสุขเป็นกำลังใจให้ลูกสาวเสมอฮักฮักด้วยจ้าคนเก่งด้วยรักและห่วงใยแม่ออกัสพี่นนท์เกาหลี พี่นุชบ้าน
นี่ช่องใหญ่คนดู 25,000
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่โอกัสขอบคุณพี่นนท์จากเกาหลีแล้วก็พี่นุชจากบ้านอบอุ่นนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะกินน้ำกันเนาะพี่น้อง ต่อไปเดี๋ยวของบอสนะ
ยินดีกับลูกสาวด้วย ต่อไปก็เฮงๆ ปังๆรวยๆ ปังๆ ไปนะ
ไปหาแต่แม่เฒ่า
ก็อย่างนี้แหละจะไม่ให้คนหลงรักได้ยังไง
เดี๋ยวบอสนะจ๊ะ
เอาต่อ
ดีใจน้องยีหลาเด้อ
ที่หอดพี่ฝนบ่จ้ะ
วะวะ
ไปถามว่าหอดที่คนมาจาก
ดีใจน้องพอเอง
ที่หอดพี่ฝนบ่จ้ะ
ตายแล้ว
วันนี้อาจจะไม่ได้เจอกันแต่วันหน้าอาจจะได้เจอกัน
เออเอาให้กำลังใจพ่อเอกหูจักเว้าเนาะ แม่สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกัน2 วันเลยนะจ๊ะ <laughs> บอแม่ซ้ำเก้า อยู่ได้อีก3 วันเลย <laughs> แม่หน่อยเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วพี่น้อง
เห็นลูกเห็นแม่
บ่ยากบ่ยากจ้ะแม่บ่ยาก
เอาไม่ได้เห็นเธอ
บ่ยากบ่ต้องหาเดี๋ยวแม่หากินเอง
แม่กินเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวแม่จีนหากินเองบ่ยากบ่ยาก
FC ถาม
พอไก่ลาโทรหาพอไก่บ่ติดจ้ะ
อ๋อหาพอไก่ปติโทรศัพท์พอไก่อัน เป็นแบบ ตัวเก่าๆเลยแม่จ๋าพี่น้อง
ทำงานบุญพุ่นล่ะค่ะพี่น้องยกเสาเอกเสาโทบ้านอีหลา ดีใจนำภูมิใจนำนะคะ มันคือ ความสำเร็จในชีวิตนะคะ มันคือความฝันนะคะ พี่น้องคะ มันคือรางวัลของคนดีและคนขยันนะคะ บ้านหลังใหญ่หลังโตนะคะ คิดดีทำดีเว้าดีกะ มีแต่สิ่งดีๆสิตามมาค่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้สก่อนนะคะ ฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ในเด้อค่ะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับอีหลาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ